สวัสดีครับ ร้าน T T moto garage ครับ วันนี้ สามสิบ พฤษภานะครับ ปลายเดือนอันโหดร้ายนะครับ พฤษภาเงียบจัดนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่เข้ามานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็น Royal Enfield นะครับ Interceptor หกห้าศูนย์ นะ จัดทรงมาใหม่ครับลูกค้า ดูครับ อันนี้ตัดท้ายแล้วนะครับ ทำสีถังใหม่นะ แปลกดีปะไงดำคุมโทนนะ ดำตัดแดงนะครับ เดิมคันนี้เป็นขาวแดงนะครับ พอดีผมบ้าทำสีอยู่ช่วงนี้นะครับ สังเกต <laughs> ช่วงหลังๆจะถังเล่นสี เดิมๆมันน่าเบื่อครับ เดิมๆมันเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ นี่ อันนี้ไฟ แอล อี ดี เก็บชิ้นหน้าดำหมดแล้วนะครับ ดูใส่ไหมสีถังนะครับทำใหม่นะ ขาวแดงเป็นแดงดำนะไงตัวหนังสือทองโอ้สุดอยู่แล้วนะครับ โลโก้เป็นไง เป็นท่อสั้นนะ อันนี้เป็นท่อสั้นเป็นงานคัสตอมท่อฟูลครับไงเก็บแข้งดำนะครับ ทะเบียนเลขสามตัวด้วยยางบิดโตนแบนแลกนะครับ ปียี่สิบสองนะดอกก็เหลือใช้ได้อีกครับพี่เหมือนข้างหลังนี้เพิ่งเปลี่ยนเลย นิ่มๆเลยนะครับ ข้างหน้าเป็น ไอ อาร์ ซี ปียี่สิบสองเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าเนี่ยมีประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ข้างหลังยังใหม่อยู่นะครับผ้าเบรกเนกเตอร์นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง service เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเครื่อง อันนี้เครื่องเนี่ยมีคราบคราบหน่อยนะ ผมเดี๋ยวลองล้างดูนะครับ พอดีร้านเขาน่าจะไม่ได้เก็บมา เดี๋ยวผมล้างให้นะครับ อันนี้สายคันเร่งสายคลัตช์เปลี่ยนแล้วแฮนด์ปีกนกนะดูเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ เบาะเปลี่ยนใหม่ท้ายยกยกนะ ใครชอบท้ายยกผมเป็นคนชอบรถท้ายเดิมนะครับ โค้งๆมันดูยังไงไม่รู้ผมว่ามันสั้นไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปเสียงแล้วกันนะครับ